シリルタナプラパンナタラッシュ。
สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คน ฮัลโหลฮัลโหลแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ มือนี่ก็เป็นมือสันวันดีของน้องออนเส้นค่ะ น้องออนเส้นจบชั้นอนุบาลสามแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะแต่ว่าเป็นโรงเรียนญี่ปุ่นในโตรอนโตในแคนาดานะคะ อยากจะบอกว่ามือนี้อากาศหนาวหนาวค่ะท่านผู้ชมค่ะติดลบสี่ติดลบห้าค่ะ แต่ว่าความนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะความดีใจของคุณพ่อคุณแม่ น้องออนเส้นเรียนจบอนุบาลสามของโรงเรียนญี่ปุ่นในโตรอนโตแคนาดานะคะ แม้ว่าสิหนาวปานใดความดีใจของพ่อแม่กระทนใดค่ะท่านผู้ชมคะในท่ามกลางของอากาศที่เหน็บหนาวนะคะ ยืนทนไปประมาณสามสิบนาทีค่ะท่านผู้ชมคะก็ได้เวลาเข้ามาในห้องประชุมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศเป็นจังใดนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนญี่ปุ่นนะคะ นี่พ่อแม่ก็มานั่งรอลูกๆนะคะ รอถ่ายคลิปรอแสดงความยินดีกับลูกๆค่ะ บรรยากาศหันลูกๆสิเรียนจบแล้วก็รับใบประกาศกับท่านผอ.ของโรงเรียนนะคะ พิธีการของวันนี้นะคะ นั่นก็คือทางโรงเรียนจะมอบใบประกาศนียบัตรให้กับเด็กนักเรียนที่จบการเรียนแล้วค่ะท่านผู้ชมคะมีสั้นอีหยังแน่นะคะกะมีสั้นอนุบาลสามมีสั้นประถมศึกษาปีที่หกและกะมีสั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่จบของโรงเรียนนี้นะคะ มาบัดนี้ค่ะท่านผู้ชมคะยับเข้ามาค่ะมาเบิงพิธีการของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขาเจ้ามีพิธีการลำดับขั้นตอนเป็นจังใดนะคะ ในการรับใบประกาศนียบัตรในการเรียนจบนะคะ น้องออนเซนและเพื่อนๆกะได้เดินเข้ามาในห้องประชุมแห่งนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมคะเนาะบรรยากาศใน ห้องประชุมแห่งนี้ก็คือว่าเปิดเพลงคอเบาๆนะคะท่านผู้ชมคะเนาะแม่พิงกับบอกกล้าเปิดคลิปเป็นเสียงเพลงให้ฟังนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่พิงก็กลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็คนในห้องประชุมนะคะ ผู้ปกครองทั้งหลายนะคะกะสิตบมือให้กับลูกๆนะคะ ที่เดินเข้ามาค่ะท่านผู้ชมคะที่เดินเรียงแถวกันเข้ามาณที่แห่งนี้นะคะ ก็คือการตบมือก็คือหมายถึงว่าการแสดงความยินดีกับลูกๆ กับเด็กๆที่จบการศึกษานะคะ แสดงความยินดีแล้วก็ความภูมิใจที่หนูทำได้แล้วเด้อหนูเรียนจบแล้วประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะแล้วก็ชุดยูนิฟอร์มที่ใส่นะคะก็คือทางโรงเรียนบ่ได้กำหนดว่าให้ใส่ชุดประมาณใดนะคะ แต่ว่าให้ประมาณว่าเรียบร้อยก็พอแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะเนาะแต่ว่า บางบางคนก็ใส่ชุดเป็นชุดสูทชุดกระโปรงชุดกางเกง หรือว่าชุดประจำชาตินะคะท่านผู้ชมคะเนาะคล้ายๆกับชุดกิโมโน่แหละค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงเห็นแล้วก็โอ้ยน้ำตาสิไหลค่ะเขาเจ้าก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะจากรุ่นสู่รุ่นอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะคนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีจากรุ่นสู่รุ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาบัดที่นี้นะคะ กลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามากลับขึ้นมาบนเวทีมาเบิ่งบนเวทีกันดีกว่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะคะ เอาบัดที่นี้ก็สิเป็นพิธีการในการรับใบประกาศนียบัตรจากท่านผอนะคะท่านผู้ชมคะใบประกาศนียบัตรจากท่านผอบอกท่านผู้ชมเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดใบประกาศนียบัตรหรือใบประกาศนียบัตรค่ะท่านผู้ชมคะนะคะ ตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมคะประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามาเบิ่งพิธีการของเขาเจ้านะคะนะคะทางอันคุณครูกะสิเอิ้นชื่อนักเรียนแต่ละคนนะคะ ออกมาทีละคนค่ะ เพื่อที่จะมารับใบประกาศนียบัตรจากท่านผอกับมือของตนเองนะคะแม่พิงกระใจเต้นตุบๆตอมๆล่ะค่ะท่านผู้ชมคะแต่ในใจกะนึกขอบคุณบริษัทของท่านประธานนะคะ ที่ให้การ
Okay.
อนุเคราะห์ให้การสนับสนุนนะคะครอบครัวของแม่พิงนะคะ แล้วก็ลูกๆของแม่พิงนำนะคะ ที่เขามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ได้นำนะคะเพราะว่าอีหยังตีเพราะว่าเฮาเป็นคนไทยค่ะท่านผู้ชมคะเนาะเฮาบ่ได้เป็นคนญี่ปุ่นโดยกำเนิดนะคะท่านผู้ชมคะแต่อันทางบริษัทของท่านประธานนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนแห่งนี้นะคะให้ความจะเอิ้นว่าจังใดล่ะเนาะที่อันยังอันแบบยังรับแบบเฮานะคะที่เป็นคนไทยนะคะ เขามาเรียนหนังสือในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จะเอิ้นว่าจังไดประจำชาติของข้าเจ้านะคะ ท่านผู้ชมคะเนาะนะคะแม่พิงก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ทั้งอันบริษัทของท่านประธานและก็ทั้งโรงเรียนอีกเทื่อนึงนะคะ ท่านผู้ชมคะเนาะเอามาที่นี่มารอลุ้นค่ะ มารอลุ้นน้องออนเซนนะคะ ว่าน้องออนเซนสิรับใบประกาศนียบัตรจากท่านผอได้ถูกต้องบอนะคะท่านผู้ชมคะโอ้ยใจแม่พิงกระเต้นตุบๆตอมๆค่ะ เห็นลูกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะน้องออนเซนมายืนแล้วนะคะ ก็รอคุณครูเรียกชื่อนะคะ ถึงจะเดินไปได้ค่ะท่านผู้ชมคะนี่รอนะคะ รอมาเบิ่งกันค่ะมาลุ้นกันค่ะน้องออนเซนสิทำได้บอนะคะ ท่านผู้ชมคะโอ้ยแม่พิงกระไดเนาะอันระหว่างถ่ายคลิปน้องออนเซนอยู่นะคะ ใจหัวใจแม่พิงนี่เต้นตุบๆตอมๆแล้วค่ะท่านผู้ชมคะโอ้ยน้ำตาสิไหลแทนลูกแล้วนะคะ เมื่อเห็นลูกขึ้นมาบนเวทีนะคะ นี่อุ้ยท่านผู้ชม น้องออนเซนทำถูกต้องนะคะ ทุกขั้นตอนด้วยนะคะ นี่แม่พิงดีใจแม่พิงน้ำตาสิไหลแทนลูกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะมาเบิ่งอีกกล่องหนึ่งของท่านประธานค่ะท่านประธานก็ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้แม่พิงนะคะท่านผู้ชมคะแม่พิงก็เลยเอารูปของท่านประธานนะคะ มาลงน้ำค่ะท่านผู้ชมคะกล่องกล่องหมายถึงว่ารูปในกล่องของท่านประธานนะคะอันนี้เป็นเป็นรูปในกล้องเป็นบรรยากาศ ของท่านประธานถ่ายจากมือถือค่ะมาเบิ่งกันค่ะ
シリルタナプラパンナタラッシュ。
น้องออนเซนก็มีหายใจหนึ่งเฮือกนะคะ ด้วยความที่เกรงแล้วก็ตื่นเต้นสงสัยเดินเด้อ
เอ็นดูลูก
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยแม่พิงน้ำตาสิไหลเมื่อเห็นลูกได้รับใบประกาศนียบัตรจบชั้นอนุบาลสามจากโรงเรียนญี่ปุ่นแล้วค่ะนี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในภายในห้องประชุมนะคะลำดับต่อไปก็สิเป็นอันชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะที่จบการศึกษารับใบประกาศนียบัตรจากท่านผอ.ของทางโรงเรียนแห่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะแล้วก็อันแม่พิงก็เลยขอเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนำล่ะค่ะท่านผู้ชมคะนะคะลำดับต่อไปก็สิเป็นอันชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะเขารับใบประกาศนียบัตรจากท่านผอ.ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เบิ่งตามคลิปตามภาพเด้อแม่พิงบอขอบรรยายแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ <laughs> แม่พิงตื่นเต้นกับลูกอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยนี่แหละค่ะบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะนี่เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมคะเนาะนี่บรรยากาศก็เจ้าก็น่ารักน่ารักค่ะเอาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรับใบประกาศนียบัตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะเรียกว่ามสามนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะเนาะเอานี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นนะคะพิธีการก็ได้เสร็จสิ้นจบสิ้นลงนะคะนี่คุณครูกะนำเด็กๆที่รับใบประกาศนียบัตรเสร็จแล้วนะคะออกจากห้องประชุมแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเห็นปะคะนี่เดี๋ยวน้องออนเซนก็จะเดินผ่านเราแล้วนะคะท่านผู้ชมคะนี่มาน้องออนเซนน้องออนเซนเรียนจบชั้นอนุบาลสามแล้วนะคะบรรยากาศภายในห้องประชุมกะเหมือนเดิมค่ะก็คือเปิดเพลงคอไปเบาๆแล้วก็คนทุกคนในห้องประชุมกะสิตบมือแสดงความยินดีนะคะแสดงความชื่นชมแล้วก็ความยินดีนะคะที่เด็กๆได้จบการศึกษาแล้วค่ะเห็นว่าค่ะท่านผู้ชมคะประมาณนี้นะคะเนาะเอานะคะลำดับต่อไปนะคะแม่พิงกะสิออกจากห้องประชุมแล้วค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงกะสิขอเก็บภาพภายในห้องประชุมให้เบิ่งแหน่จักหน่อยนะคะเนาะเพราะว่าแม่พิงจะต้องออกไป หาน้องออนเส้นนะคะที่ห้องนะคะในห้องในชั้นเรียนของชั้นอนุบาลกะเข้าเจ้ากะสิมีกิจกรรมต่อสักสักเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมคะนี่เมื่อเลิกอันจบการพิธีการแล้วนะคะนี่เห็นบอเด็กทุกคนก็เก็บเก้าอี้ของตัวเองนะคะเข้าที่เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมคะเนาะตามธรรมเนียมประเพณีของคนญี่ปุ่นค่ะเนาะความเรียบร้อยกลับมาอันดับหนึ่งนะคะ จากนั้นแม่พิงกะกับท่านประธานก็ได้ออกจากห้องประชุมนะคะ เพื่อที่จะไปเดินไปณห้องประชุมของลูกนะคะ ท่านผู้ชมคะของน้องออนเซนเนาะที่ชั้นอนุบาลนะคะกสิมีชั้นอนุบาลหนึ่ง สอง สามนะคะ นี่แหละค่ะเขาเจ้ากะมีจัดเป็น background เป็นต้นดอกซากุระนะคะ เป็นดอกซากุระที่บานนะคะ ท่านผู้ชมคะเป็นต้นไม้ต้นสีชมพูกับดอกไม้นะคะก็คือต้นของดอกซากุระนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะเอาบัดที่นี้เนาะสักครู่หนึ่งคุณครูประจำชั้นก็ได้เดินนำขบวนของอันน้องออนเซนนะคะ เดินออกมานะคะท่านผู้ชมคะเดินออกมาทีละคนนะคะ ชั้นอนุบาลสามที่จบแล้วแล้วก็นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามรูปเลยเห็นบอนะคะนั่นน้องออนเซนเดินมาแล้วค่ะ เห็นบอค่ะนะคะ ช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ดอกซากุระคาซิบานอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะท่านผู้ชมคะเนาะก็เลย background นั่นก็เลยเป็นต้นดอกซากุระค่ะ ถ้าผู้ใดว่างๆนะคะก็อย่าลืมไปเที่ยวชมดอกซากุระนะคะท่านผู้ชมคะเนาะดอกซากุระบานอยู่ประเทศญี่ปุ่นช่วงประมาณปลายเดือนมีนานะคะ จนถึงกลางๆเดือนเมษาพุ่นละค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมไปเที่ยวกันเด้อว่าละก็ได้นะคะเนาะแม่พิงกับขอเป็นทูตสัมพันธไมตรีนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นกับเป็นผู้มีพระคุณต่อครอบครัวแม่พิงนะคะท่านผู้ชมคะแม่พิงก็ขอประชาสัมพันธ์แน่เนาะเอาตามนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะเอามาเบิ่งบัดที่นี้เนาะเป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง สอง สามนะคะ นี่แหละค่ะ พิธีการของข้าเจ้านะคะ ก็คือว่ามีรุ่นน้องนางเบิงนะคะ เมื่อรุ่นพี่เดินเข้ามาแล้วนะคะ นี่กะสิตบมือให้ละกะรุ่นพี่ก็จะมีการแสดงนะคะท่านผู้ชมคะแสดงให้รุ่นน้องเบิงนะคะ ก็คือการเต้นประกอบเสียงเพลงนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงบ่กล้าเปิดเสียงเพลงในคลิปให้ฟังนะคะเพราะว่าแม่พิงกะย่านติดลิขสิทธิ์เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาต้องขอโทษขออภัยนะคะ อย่าถืออย่าสากันเด้อเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อให้กำลังใจกันต่อๆไปค่ะเบิงลีลาการเต้นประกอบเสียงเพลงของน้องออนเส้นกันค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงกันลุ้นๆนะคะ ใจตุกๆตอมๆว่าน้องออนเส้นสิเต้นประกอบเสียงเพลงกับเพื่อนๆกับเพื่อนๆหมู่ๆได้หรือเปล่าเนาะเนาะแม่พิงกันลุ้นไปทายไปนะคะทายคลิปไปให้เบิ่งนะคะ สรุปแล้วน้องออนเส้นก็เต้นได้ค่ะท่านผู้ชมคะก็ทำได้อยู่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ น้องออนเซนอยากจะบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หนูทำได้ค่ะ ประมาณนี้แล้วเนาะเนาะหลังจากนั้นก็สลับกันค่ะ เมื่อรุ่นพี่เต้นจบเสียงเพลงแล้วนะคะกะรุ่นน้องก็เต้นโซ่ให้รุ่นพี่เบิ้งคือกันนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยืนดูยืนยืนชมนะคะลีลาลูกๆเต้น ประกอบเสียงเพลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูกะสีให้เป็นอันเจินว่าจังใดสอยข้อก็เหมือนกับเหรียญล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเนาะเป็นการประดิษฐ์ประดอยฝีมือนะคะ ให้รุ่นน้องนะคะ มอบให้กับรุ่นพี่ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เบิ่งตามรูปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมคะความน่ารักของลูกๆนะคะ ความน่ารักของเด็กๆค่ะท่านผู้ชมคะถึงจะอยู่ไกลต่างแดนนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนญี่ปุ่นนะคะ ของโรงเรียนญี่ปุ่นเขาเจ้ากะยังคงรักษาไว้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะแม่พิงกะขอถ่ายคลิปมาประมาณนี้ให้เบิ่งค่ะ ว่าบรรยากาศ ในการเรียนจบชั้นอนุบาลสามของน้องออนเซนเป็นประมาณใดนะคะเนาะถ้าผู้ใดมีลูกๆที่เว้าภาษาญี่ปุ่นได้อยากให้ลูกๆมาเรียนโรงเรียนแห่งนี้กะเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะคะเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในเขตของโตลอนโตค่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะท่านผู้ชมคะเนาะจังใดผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่พิงกะอย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่พิงนะเด้อหรือว่าผู้ใดมีคำถามอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปแม่พิงได้นะคะขอขอบคุณหลายๆค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe ให้แม่พิงเป็นกำลังใจให้แม่พิงเรื่อยมาและแม่พิงก็คิดว่าต่อๆไปแม่พิงจะผลิตคลิปออกมาให้มันดีที่สุดนะคะเนาะท่านผู้ชมคะจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะให้ช่องแม่พิงเติบโตต่อไปก้าวต่อไปในเด้อค่ะเด้อจังใดแม่พิงก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะคลิปนี้ซ้ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ